ครับเรามาดูข้อที่ ยี่สิบเก้า กันต่อนะครับ จงหาประสิทธิภาพของรอกดังรูป อันนี้ โจทย์มัน ให้ตีความหมายจากรูปอย่างเดียวเลย ไม่มีอธิบายอะไรมากมากมากมายนะ ก็ถ้าเราเห็นรูปปุ๊บ ถ้าไม่เข้าใจก็อาจจะอธิบายต่อเพิ่มเติมนั่นก็คือว่าเรามีการดึงรอกขึ้นไป แล้วทำให้ระบบทำงานคือระบบนั้นก็คือ ดึงวัตถุที่น้ำหนัก หกสิบ นิวตันขึ้นไป ในโจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้บอกน้ำหนักของรอก ไม่บอกมวลของรอกมา เราก็ ต้องตีว่ารอกไม่มีมวลนะครับ จริงๆในระบบจริงๆมีมวลนะ ในระบบในทางความเป็นจริง แต่อันนี้มัน เป็นโจทย์ ที่ไม่มีมวลของรอกนะครับ อ๋อเรามาทำกันดู อันนี้ดึงนี่สี่สิบนิวตัน หรืออันนี้หกสิบนิวตัน นะครับ จะเห็นว่า ถ้าเราพิจารณาที่เชือกนะครับ มีตรงนี้หกสิบนิวตัน มีแรงตรงนี้สี่สิบนิวตัน ดังนั้นแรงตรงนี้ก็สี่สิบนิวตันด้วยนะครับ เพราะรอกเพราะเป็นเชือกเส้นเดียวกัน นะครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ เราก็จะได้แรงดึงขึ้น แรงดึงขึ้นไปเนี่ย ครับใช่สี่สิบบวกสี่สิบก็เป็นแปดสิบนิวตัน นะครับ ส่วน ไอตัว งานที่เราได้ หกสิบนิวตันนะครับ ดังนั้นเราก็จะทำงาน นะครับ work in นะครับ หรือว่าเราจะต้องทำงานเขาเอาใส่งานเข้าไป งานที่ใส่เข้าไปก็คือ แปดสิบ คูณระยะทาง นะครับ แปดสิบ คูณระยะทาง ระยะทางไม่ทราบใช่ไหม งานที่ใส่เข้าไปคือ แปดสิบ คูณระยะทาง แปดสิบ คูณ S นะ ทีนี้ งานที่ได้ล่ะ งานที่ได้มา ก็คือ หกสิบ คูณระยะทาง อันนี้คือ หลายคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ มันอะไร แปดสิบ คูณหกสิบ อันนี้คือแรงคูณระยะทางนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆว่าแรงคูณระยะทาง ดังนั้น ประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพก็จะได้ว่าอะไร work อะไรหารอะไรครับ งานที่ได้ออกมานะครับ งานที่ออกมา หารด้วยงานที่ใส่เข้าไปนะครับ เราทำงานเท่าไหร่ เราได้งานออกมาเท่าไหร่นะครับ คือประสิทธิภาพ นั่นก็คือ หกสิบ หารด้วย แปดสิบ นั่นเองนะครับ นั่นก็จะได้ออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือเท่ากับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเราเอา หนึ่งร้อย ไปคูณนะครับ อันนี้สำหรับข้อที่ ยี่สิบเก้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ